เฮ้ย ผีหลังโหว่ครับ เขาจะเอาเกลือโรยเพราะว่ามันแพ้ทางกัน
Yan. Ini nakabalik sa katawan niya.
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย คุณแคโรลเขาเป็นเหมือนหมอผีของอินโดนีเซียเหมือนกันครับ สายช่วยเหลือ คอยช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนี่แหละ และนี่ครับเป็นเคสที่เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง สิงสู่อยู่กับผี อยู่กินกับผีเนี่ยแหละครับ ประเทศของอินโดนีเซียก็จะมีประวัติของผีก็จะมี kuyang กระสือ กุนตีลานัทกุนตีลานัทนี่คือปอบ และอีกผีหนึ่งที่ผมไม่เคยเปิดมาให้ดูเลยคือ ผีหลังโหว่ข้างหลังโหว่จะประวัติคล้ายๆกับกุนตีลานัทคือเขาเสียชีวิตจากการคลอดลูกตายท้องกลมเนี่ยแหละครับ และนี่คือเขาบอกว่าชาวบ้านเห็นว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอะเขาสิงสู่อยู่กับผีอะครับ มันดูผิดธรรมชาติ อยากให้คุณแครอลเนี่ยเข้ามาดูให้หน่อยแล้วไปเจรจาทำอะไรให้มันถูกต้องหน่อย เราไปดูกันครับว่าคุณแครอลไปเจออะไร
Ya, silakan Bang Anton.
เขาซุ่มก่อน นะเขาแอบดูก่อนเว้ยทุกคน
Kondisikan dulu hutan.
เขาอุ้ยเสียงโอ้โหเขาแอบดูก่อน แอบดูส่องเข้าไปเนี่ย ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังแบบทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อนๆ จะเห็นไหมล่ะวันเนี้ย นี่ไง นี่เหรอ เฮ้ย ผีหลังโหว่ครับ น่าจะชนิดเดียวกับกุนตีลานัทเนี่ยแหละ สายสิงสู่อ่ะ อันนี้ผมทำให้มันเป็นขาวดำนะ เพราะว่าผมเสียวมัน เดี๋ยวมันผิด เดี๋ยวมันดูรุนแรงเกินไป แต่ทุกคนก็น่าจะเดาออกว่านึกภาพตามเอาดิ เดี๋ยวผมติดเหลือง นี่แหละครับ นี่แหละครับ ชายที่ถูกชาวบ้านบอกว่ากำลังทำสิ่งที่ผิดธรรมชาติอยู่ครับ คือการ สิงสู่อยู่กับผีอะครับ และในที่สุดครับเพื่อนๆ คุณแครอลก็เข้าไปนั่งคุยครับ เข้าไปคุยกับพี่ผู้ชายคนนี้ให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงนี้ไปได้ไหม เพราะว่าเหมือนภรรยาของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แล้วโดนผีเขาบอกว่าเป็นกุนตีลานัทอ่ะ เนี่ย สิงสู่ไปแล้วนี่เขาก็เปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ย ทุกคนเขาก็บอกว่าให้ลุงอ่ะเอาแบบไปทำให้มันถูกต้องได้ไหม เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันผิดธรรมชาติ อันนี้ที่ผมแบบ ที่ AI มันแปลมานะ ประมาณนี้ครับ อยากให้ลุง แล้วก็ลุงเขาก็ยอมนะ ลุงคนนี้เขาก็ตอนแรกอาจจะไม่ยอม ตอนแรกจะไม่ยอม เขาก็อยู่กับภรรยาของเขาดีๆอยู่แล้วจะไปยุ่งอะไรอ่ะ แล้วผลสุดท้ายเขาก็ยอมครับ แล้วภาพมันก็ตัดไป ภาพเขาก็คลิปมันก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไม่ได้เห็นพิธีกรรมการทำ หลังจากนี้ครับเพื่อนๆ นี่คืออินโดนีเซียที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูอีกหนึ่งคลิปครับ ผมก็ไป search ดูมันเป็นผีหลังโหว่นะ จริงๆแล้วเป็นผีหลังโหว่ที่ตำนานคือตายเพราะ ตายท้องกลมเนี่ยแหละครับแล้วก็ถูกเอาเด็กออกจากทางข้างหลังอ่ะ ไม่ได้เอาออกมาจากข้างหน้าของอินโดนีเซียครับจากคุณ แครอลเพื่อนๆให้กี่กะโหลกครับคลิปนี้ไม่รู้ว่ามันคือคอนเทนต์หรือว่าอะไรครับก็ตีเป็นคอนเทนต์ไปก่อนเนาะดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับเพื่อนๆผมให้ไป4กะโหลกครับเพื่อนๆ ผมจะพาทุกคนไปดูล่าท้าผีของฟิลิปปินส์เขาไปล่าท้าผี ผีอะไรที่ผมพูดไว้ตอนแรกผีอะไรวะถ้าบ้านเรากระสืออะแต่บ้านเขา อะไรวะเน่าเอ้าอยู่ๆก็ลืม manananggal กระสืออินโดนีเซียเรียก kuyang ประเทศไทยเรียกกระสือ ฟิลิปปินส์เรียก manananggal ประเทศไทยกับอินโดนีเซียมีหัวกับไส้เหมือนกัน แต่กระสือของฟิลิปปินส์ออกไปครึ่งตัวครับ มีปีกเหมือนค้างคาว แต่ออกไปครึ่งตัวเลยนะเหลือแต่ท่อนล่างไว้ ยืนไว้นี่คือผี manananggal ของฟิลิปปินส์และชายคนนี้ที่อยู่ในคลิปนี้เขาไปล่าท้าผี manananggal เนี่ยแหละในป่าเพราะว่า ชาวบ้านแถวเนี้ยเขา เดือดร้อนเพราะผีตนนี้ไปดูกันครับว่าช่องนี้จะไปเจอผี manananggal ไหมหรือกระสือเนี่ยแหละครับแต่เป็นกระสืออีกรูปแบบหนึ่งทุกคนจะได้ดู สิ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน ไปดูกันครับ
Tingin-tingin tayo dito. Baka andito na yung kasama. Yung kasama nila. Yan o. Nakita na natin. Huh. Hindi natin patagalin to. Buhusan natin ang asin. Teka lang mga idol.
เฮ้ยมีเสียง
Eh, may dala tayong asin dito sa pack.
นี่แหละครับ สิ่งนี้คือเกลือ เขาจะเอาเกลือโรยเพราะว่า มันแพ้ทางกัน
Yan. Kumalaw na. Yan. Hindi na makabalik sa katawan niya.
ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะ
Pakay sa'yo. Huh. No.
น่าจะถูกถอดออกไปแล้วช่วงบนถูกถอดออกไปแล้ว
Ano?
แล้วมีปีกบินได้ด้วย
La! Ano nakita natin?
เฮ้ย
Laka.
Mga idol, ito na matagal yung hinihintay. Nahulog sa galing sa taas. Ito na. At tabi ko. Yung mga bituka niya mga idol.
เฮ้ย
Ito. First time natin ito makita na nahulog siya. Nalagyan natin ng asin. Sigurado ako mga idol. May kasama siya.
ไม่รู้เขาพูดอะไรอ่ะผมแปลไม่ได้
Oh!
เฮ้ย มีสองตัวแน่เลย
Kawawa naman itong bata to.
หรือว่าไอ้นี่โดนทำร้ายวะไม่รู้เลยอ่ะ
Ayan. Ito magtatagal mga idol. Tara. Tara. Hala, ayun, kasama niya. Tara, tara, tara. Tara.
มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> อีหยังวะ นี่แหละครับ ดูแล้วงงใช่ไหมมัน feel ประมาณว่า
Tingin-tingin tayo dito.
เขา มาตามที่ชาวบ้านเนี่ยบอกว่า เจอกระสืออาละวาดอะว่างั้นเถอะแต่เป็นกระสือของฟิลิปปินส์อะ manananggal ครับใคร search ดูได้เลยว่ามันเป็นผีกระสือประมาณไหนนี่ครับเขาออกมาล่าท้าผีเขาเดินมาผมตัดไงมันยาว ผมก็ตัดมาถึงช่วงสำคัญเลยก็คือเนี่ยมันเดินมาเจอ ช่วงครึ่งตัวของผีตนนั้นอ่ะของผี manananggal อ่ะเนี่ยเหมือนมันถอดตัวไปแล้วอ่ะแล้วเหลือร่างไว้มันอยู่ตรงเนี้ย น่าจะประมาณเนี้ยแหละครับเหลือร่างไว้ตรงเนี้ยซึ่งเขาเอาเกลือโรยเพราะว่า ในตำนานอ่ะผี manananggal เนี่ยคือกลัวเกลือ มันกลัวเกลือ แล้วมันก็ตัดมาตรงนี้ครับเนี่ยครับแล้วมันก็ตัดมา ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคนเนี้ยถูกทำร้ายหรือว่าเป็นผีตนนั้น ที่มันโดนเกลือไปแล้วแล้วเหมือนแบบมันแสบร้อนแล้วก็เลย มาตายอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้เพราะผมฟังภาษาฟิลิปปินส์ไม่ได้มันไม่มีคำแปลแต่มันมีเสียง หัวเราะมันมีเสียงเหมือนมีผีอีกตัวหนึ่งอยู่อ่ะผมก็เลยเดาไว้ว่าไอ้ตัวคนนี้น่าจะถูกผี manananggal ทำร้าย <laughs> อันเนี้ยมันคือบริบทของผมเดาเอานะเพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเห็น เพราะว่าผมสังเกตท้องมันไม่ขยับเลยเว้ย กั้นหายใจนานนะเราอะ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะคือคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์ของฟิลิปปินส์คนนี้แหละครับ แต่เขาเอาคอนเทนต์ที่เป็นผีในตำนานของประเทศเขามาเป็นคอนเทนต์ ผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นคอนเทนต์แหละ ไม่มีไอ้นี่หรอก โห มันจะมาอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แต่ผมเห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเอามาเพื่อนดูอะครับ มีไส้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยมีไส้อยู่ตรงท้องด้วยอะ ก็ทำดีอยู่ครับ ก็ไม่แพ้อินโดอยู่นะ ถ้าสังเกตดีๆจะมีไส้ ดิฮันแน่ แต่ตัวเข้าไปอยู่ในโพรงหญ้า ก็แปลกดีครับ แปลกดี นี่คือการถอนมนต์ดำของอินโดนีเซียครับ เพื่อนๆ ผมจะพาทุกคนไปดูความแปลกประหลาด และความแปลก ผมคิดว่าหลายคนจะต้องไม่เคยเห็นกับสิ่งที่ผมจะเปิดให้ดูเนี่ย ไปดูกันครับว่าเขามีกรรมวิธียังไงในการถอนคุณไสยครับ ไป มับก็ให้แล้ว ตะปูครับ
Allah, Bu,
Nyebut mak,
Allah, Bu.
Nyebut mak.
Allah, Allah, Allah. Sebut Allah, Allah.
แป๊บหนึ่งครับ คลิปเนี้ยมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์นะ ไม่ใช่เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนที่ไปถ่ายมาแล้วเอามาลงใน YouTube ที่เป็นช่องที่ไม่ได้มีคนติดตามเยอะ คิดว่าน่าจะเป็นคลิปจริง
Dampingnya anak.
สลบไปแล้วเหรอ ลืมตาแล้วลืมตาแล้ว ใจเย็นลูกพี่ เสียงร้อง มับก็ให้ หูดูดหัวเลย
Santai.
เป็นไปได้ไหมว่าเขาอมตะปูไว้อะ ไม่ใช่ตั้งคำถามแบบคนไม่เชื่อนะ แต่แบบเป็นไปได้ไหม
Alhamdulillah.
โห ไปทำอะไรให้ใครเขาโกรธช้ำโดนเยอะจังอะ ดูดใหญ่เลยวะหมอผีคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เกือบเห็นแล้วเมื่อกี้เนี้ยว่าเขาอมไว้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย อ้วก โอ้โหอ้วกเฮ้ย ขออภัยด้วยใครกินข้าวอยู่เปล่าอ่ะ ผมไม่เห็นช็อตนี้จริงๆ เฮ้ยนี่ครอบครัวใหม่ปะเนี่ย อ๋อแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน คนโอ้ยยังอยู่บ้านเดิม โดนกันทั้งบ้านเลยเหรอ อือหือ อือหือ อือหือเสียงตะปูครับเพื่อนๆโอ้โห โดนทั้งบ้านดูแล้วเนี่ย โอ้โห
8 sekaligus
ของอินโดเขาจะมีเหมือนเกลือปะ
plus gotri 2,
เหมือนเกลืออยู่ตรงนี้ตลอดเลย
bautnya 10-an 1.
เหมือนมีเกลือจะต้องแบบ
Oh iya, sampai 12-an 1,
โอ้โหน็อตนี่น็อตเหรอ
12-an 1.
โอ้โหเกิดมาไม่เคยเจอเว้ย
Was, ngeri bro.
มีประมาณนี้ครับ จริงๆเขามีเยอะกว่านี้แหละแต่ผมเห็นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นตะปูอะครับเหมือนจะโดนทั้งบ้านด้วยอะ อีกคนหนึ่งที่เขาไปดูดอะดูดเอาตะปูออกมาก็จะเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะครับ น่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะแหละ โอ้โหทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ ทุกคนว่า มีโอกาสที่เขาเอาตะปูเข้าไปอมแล้วก็นี่ไหมอะแต่นี่มันไม่ใช่เป็น ของยูทูบเบอร์ที่เป็นการสร้างคอนเทนต์น่ะ มันเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายมาลงอ่ะ แต่ผมก็ไม่การันตีนะครับว่ามัน มองได้หลายมุมครับ ผม ไม่ตีไปว่าเชื่อแล้วก็ไม่เชื่ออยู่ตรงกลางดีกว่า เดี๋ยวโดนอีกผมอะ <laughs> ผมเอาไป5กะโหลกเขาบอกว่าของอินโดว่าแรงมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าของอินโดมันแรงอะคลิปนี้ผมให้5กะโหลกครับ